สวัสดีจ้าพบกับหลานสาว WANNA WANNA Channel ได้จ้าวันนี้สิพามาเบิ่งสวนกระท่อมจ้าอันนี้เป็นฝากวดน้ำที่กินแล้วมาประดิษฐ์จ้าอันนี้ก็เป็นต้นใบเตย อันนี้เป็นต้นผักอีตูแมงนะหอมหอมใส่หยังกะแซ่บนี่ต้นสาวรสจ้ากับต้นกระทกลูกจ้า อันนี้ต้นผักกระชายจ้า อันนี้กับต้นผักกะแยงจ้าใส่อีหยังกะแซ่บหอมหอม อันนี้ต้นผักสะระแหน่ที่ปลูกจากกวด อันนี้ก็ต้นผักกะเพราจ้า หอมหอม อันนี้ก็ต้นผักขั้นจองจ้า นี่ผักบุ้งจ้า อันนี้ก็ต้นหัวละพาจ้าใส่กินกับก๋วยเตี๋ยว หอมหอม อันนี้กับผักหอมเปรย์จ้า กับผักซี่จริงจ้าใส่กินกับปลาจ้า อันนี้กับขิงใบไผ่จ้า อันนี้กับใบผักอีเลยซับผู้ไว้กินกับลาบจ้า อันนี้กับใบบกบวบจ้า มองให้มันข้างขึ้นจ้า อันนี้ก็เป็นบ่อปลาจ้า มีหอยนากับหอยขมกับหอยจูบกับปลาคอกับปลาดุกกับปลาเข็งจ้า อันนี้ก็บอนจ้า บอนหวานจ้า อันนี้ก็เป็นหมองข้างมะระขี้นกจ้า อันนี้ก็เป็นปูจ้า ปูหน้าที่เลี้ยงไว้จ้าสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าอันนี้ก็เป็นกบใหญ่จ้า อันนี้ก็เป็นกบนาจ้า อันนี้ก็สิเป็นเขียดอีโมจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาพบกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ WANNA Channel นะจ้า คลิปหน้ามาพบพ้อกันใหม่นะจ้า สวัสดีจ้า